กันครับ
ได้ฮะ พี่แทนไทยหล่อจัดขอบคุณมากครับ มามาเที่ยวครับ มาเที่ยวครับ มาภูเก็ตครับ มาพักผ่อนสามร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะครับ มีคนกดแชร์หรือเปล่า อย่าอย่าแก้เลยเดี๋ยวร้อนนะมีคน request มาให้ดิวแก้ผ้าให้ดูหน่อยนะฮะ
โอ้ ใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเที่ยวที่เกาะเกาะอะไรนะ
เกาะราชาครับ
เกาะราชานะฮะ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวเกาะราชา จะ ให้ดิวใส่กางเกงว่ายน้ำนะครับ
ให้พี่แทนให้พี่แทนถอดหมดเลยนะครับล่อนจ้อน
<laughs> ผมอ้วนตอนนี้อ้วน ตอนนี้อ้วนฮะ ไอดิว
ทะเลสวยมาก
มีคนไอดิว
ไอดิวแปลว่าพี่ดิว
ไอดิวอ๋อไอดิว
ไม่ได้ไม่ได้ไอดิวไม่ใช่
ไอดิว ไอดิว
ไอดิวคือพี่ดิว ของเป็นมันเป็นภาษาเหนือ
อ๋ออย่างว่า แฟนคลับดิวจะอยู่ภาคเหนือเยอะเพราะว่าดิวเป็นคน
ครับ ครับ เป็นคนเหนือ
เป็นคนเหนือ เหนือความคาดหมายจริงๆ
เหนือความคาดหมาย เหนือเหตุผลนะครับ
มีข่าวแต่ละอย่างนี่ดีๆทั้งนั้นนะครับ
โอ้สร้างสรรค์มากครับผม
ข่าวนั่งขี้
เป็นเป็นไม่ดีเลยนะข่าวแบบนี้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับว่าเวลาเข้าห้องน้ำก็ระวังด้วยนะครับ ผมก็
เวลานั่งขี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ผม ครับผมก็ ก็ก็มีเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวนี้มันมีเขาเรียกว่า มีมิจฉาชีพเยอะมีคนโรคจิตเยอะ
เป็นไม่ใช่โรคจิตเออโรคจิตพี่ยังเคยโดนเลย
อ่า นะครับก็ระวังด้วยนะฮะ
โดนบ่อยแต่พี่ค่อนข้างจะแบบระวังตัวไง
ผมแล้วก็ผมคิดว่าคนที่ดู ไม่น่าจะมีคนโรคจิตนะฮะ
<laughs> ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มี
แฟนคลับใน
น่ารักน่ารักทุกคน
แฟนคลับในแฟนเพจที่น่ารักทุกคนนะครับ บ๊ายบายนะครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ดู
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้จะ ไลฟ์สดใหม่นะครับเอาไว้เราคุยกันใหม่นะครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน